คุณแลมโบถามว่าเจออะไรร้องดังจัง <laughs> ร้องอยู่คนเดียวไม่ได้เปิดคลิปนะคะนี่ บักหำน้อยมาแล้วค่ะ อันนี้คือ เห็ดผึ้งขาลาย หมวกส้มนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า teckensopp นะคะ มาแล้วมาแล้ว เอาป่ามาแล้วนี่นะคะเนี่ย แม่มดเห็ดผึ้งแม่มดนะคะนี่ นางพญา แม่มดเจ้าป่าเจ้าป่า ออกเดินทางกันจ้า สวัสดีทักทายนะคะ เรากำลังจะไปโรงยิมในโรงพยาบาลตามที่คุณหมอนัดทั้งสองคนเลยจ้ะ เดินทางไปด้วยกันนะคะ เผื่อมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาฝากกันค่ะ Hej älskling.
Hej älskling.
Var ska vi åka?
Sjukgymnasten, bara stå och träna lite.
จ้า ทักทายคุณแลมโบว่าสวัสดีที่รัก เรากำลังจะไปไหนกัน แกบอกว่า
Smörade dig stark.
<laughs> แกบอกว่าเราไปออกกำลังกายที่โรงพยาบาลกันที่ยิมนาสติกโรงยิมนะคะ ป๊าด โอ้ย หมดละมั่งป่าเห็ด ไม้เป็นกองพะเนินเทินทึก เรากำลังเดินทางไปที่อำเภอใกล้หมู่บ้านนะคะ ที่เพสตอปค่ะ ห่างบ้านประมาณ 18 กิโลเมตรนะคะ เดินทางไปกับพวกเรานะคะ วันนี้อากาศแจ่มมาก ต้นไม้เขียวชอุ่มจ้ะ ดอกมงดอกไม้ เต็มตามหลายทางนะคะ บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขสงบ อยู่ในดงในป่า มีแต่ความสบายใจจ้ะพี่น้อง ห่างไกลความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวง คุณเลมโบบอกว่าตั้งกล้องหรือยัง <laughs> แกกลัวพลาดตรงนี้นะคะ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ซุ้ม พุ่มไม้ป่าเห็ดนะคะ ประเทศสวีเดนจะเป็นบ้านนอกหรือในเมืองก็บ่มตัวอยู่กับธรรมชาตินะคะ เพราะว่า บ้านเมืองเขามี ป่าไม้มีธรรมชาติอยู่ถึง 75% นะคะ มาแอบเก็บภาพ กุหลาบพันปีของ เพื่อนบ้านริมทางนี่สวยมากกุหลาบพันปี เข้ามาที่เซนทรุมแล้วนะคะ เซนทรุมก็คือ เขตในชุมชนเขตในเมืองนะคะ ดอกไม้ค่ะ ดอกซีเรนนะคะซีเรนหรือว่า ดอก ลิแลกค่ะ
Ta buss.
ด้านหน้านี้ก็คือสถานีรถบัสและก็สถานีรถไฟนะคะ Tågstation och busstation.
Buss och tågstation.
ต้นเชอร์รี่ด้านซ้ายนี่ต้นใหญ่มากเลย นี่นะคะ ผู้คนมาเยอะเลย รถจอดแถวยาวเหยียดเลยค่ะ <coughs> ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ สถานที่ดูแลสุขภาพของชุมชน เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนจ้า นี่นะคะ สถานที่ดูแลสุขภาพ
Ja.
มีเพื่อนแก
Tycker bara det är så.
Är du det?
Ja.
Ja.
Mycket bättre. Ja, mycket stabilare. Jag känner att det är 100.
Tränat i 6 månader innan nästan. Operationen.
Det var bra. Ja, man ger nytta av. Titta YouTube samtidigt.
What, älskling?
Tittar du YouTube samtidigt?
<laughs> ไม่มีใครก็ถ่ายได้นะ <laughs> ผัก เราออกจากสถานที่รักษาสุขภาพแล้วนะคะ ตามโชเฟอร์ไปค่ะ เดี๋ยวจะไปแวะร้านคุณลุงที่ขายของไทยนะคะ คุณลุงเป็นคนกัมพูชานะคะ เป็นร้านเล็กๆค่ะ ไปดูว่าพอมีอะไรจะซื้อกลับบ้านบ้างค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ร้านใหญ่นะ แต่ว่ามีบางท่านถามว่าร้านกัมพูชาแต่ทำไมถึงติดธงชาติไทย ก็เพราะว่าคนไทยเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเวียดนามหรือร้านจีน คนฝรั่งเขาจะเรียกว่าไปร้านไทยค่ะ เสียพลังงานเยอะ
Skål. Ska vara
อันนี้น้ำจากเลินดอลลาร์บ้านเรานะ เป็นน้ำ เลินดอลลาร์วัตเติ้ลแกบอกน้ำจากเลินดอลลาร์ เอาน้ำมาด้วยค่ะ วันนี้เสียเหงื่อเลย Svett kommer i panna.
Vem?
ไหม ยอวาลี
Jaså?
บอกเหงื่อฉันย้อยหน้าผากเลย พ่อถามว่าใครคือฉันเอง เหงื่อย้อยเข้าตาเลยค่ะตอนนี้ ได้เหงื่อได้เหงื่อ ทำงานในสวนยังไม่มีเหงื่อเลยค่ะ อันนี้คือคุณหมอติวเข้ม <laughs> เฉพาะทางเฉพาะทาง Tack så mycket, älskling. แหมรู้ใจยูทูบเบอร์ คุณเลมโบบอกว่าที่รักตั้งกล้องไหมถ่ายดอกไม้สวยๆริมทาง นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆริมทางดูค่ะ กุหลาบพันปีนะคะ ช่วงนี้กุหลาบพันปีกำลังเบ่งบาน แกบอกว่า
Sen kanske släppa.
หลังจากออกกำลังกายก็จะรู้สึกดี นี่นะคะ แล้วก็กลับมาตรงทางเดิมจ้ะ มาทางไหนก็คือไปทางนั้น <laughs> Nära eller älskling? ใกล้ๆนะคะ
Bara svänga höger här framme så.
บอกว่าเลี้ยวขวานิดนึงก็ถึงแล้วจ้ะ ดูค่ะ ผู้คนเดินชมแสงแดดกันเนี่ยเขามีความสุขกันในช่วงฤดูร้อนของสวีเดนนะคะ นี่นะคะธงชาติไทยอยู่ด้านขวานี่เป็นร้านของคุณลุงเวียดนามนะคะ <laughs> คุณลุงกัมพูชาค่ะ แต่ว่าบางครั้งมีผู้หญิงขาย เข้ามาที่ร้านคุณลุงแล้วนะคะ แกบอกว่ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ เพราะว่าแกถามหาคุณเลมโบ้ บอกว่าคุณเลมโบ้ผ่าตัดหัวเข่าแกอยู่ในรถค่ะ แล้วหอมก็บอกว่าหอมปวดหัวเข่าด้วย <laughs> แกบอกว่ามีอะไรให้ช่วยก็บอกค่ะ อันนี้คือเอาวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นต้นสนจ้ะนี่ค่ะคุณลุงเอาเฮบูบอยไปทำน้ำแข็งให้ครอบครัวดื่มในช่วงฤดูร้อนนะคะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าบริการดีมากนะคะ มีคนไทยบอกว่าแพงก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันใกล้บ้าน ลูกตาลเชื่อมค่ะ ขนุนในกระป๋องนะคะ Chili torka. Jag vill ha chili torka.
Ja, chili torka.
Ja, tack, tack, tack. Ja. โอเค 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 Bra. Ja, jättebra. หน่อไม้ Bambu, bambu.
อร่อยดีนะคะ ยี่ห้อค่ะ ขนุน ขนุน ชิ้นหมู อันนี้ลูกชิ้นเนื้อนะคะ เอาหมูยอหนังสองอันนะ แล้วก็หมูยอธรรมดาอันหนึ่งจ้า นี่บริการดีมาก พ่อหอมเอาไม้ค้ำขามา Tack så mycket. Jättesnäll. หันมาเจออีก น้ำมันหอยหน่อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว
Okej.
อืม
Jag väntar.
อันนี้ถ้ามีกล่องพัสดุมาก็จะมารับที่นี่นะคะ 711 โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวหอมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะคะ โอ้โห กุหลาบพันปี ดูค่ะ สวยงามมาก อุปาด พุ่มในนั้นยิ่งยิ่งใหญ่มาก นู่นพี่น้องมองไกลๆนะ ป๊าดที่โท มองเห็นชัดเลย กุหลาบพันปีหรือว่า Rhododendron
Mm.
Jättestor träd.
Mm. Ja, så rhododendron vill du
อ่า
Kolla.
แบบนะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของดอกกุหลาบพันปีบานนะคะ สวยงามมาก ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ฝากรถขับไปข้างหน้า ได้นะ Rhododendron ปะปะกุหลาบพันปีจ้ะ
Mm. Mm.
ทุกต้นบานเบ่งบาน สาวสวย สาวสวยเดินสะพาย
Och överallt rhododendron.
อ๋อ แกบอกว่า เต็มไปหมดเลย Rhododendron เออว่าอัดก็คือเต็มไปหมดเลยดอกไม้ อันนี้ก็อยู่ในชานชานเมืองนิดหน่อยนะคะ
Kommer här framme kan jag spela där.
เออ แก
Du kommer ihåg jättestor.
แกบอกว่า
Här vid blå huset.
กลับมาในหัวไหมคือ คิดออกไหมว่า ด้านหน้ามันจะมี ดอกไม้สวย
Och den står den också.
มากยะเนี่ย
Kolla där.
ยะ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 ไม่กล้าเหวี่ยงกล้องเพราะ
Kolla.
หูกันแดนเก่งไงอินเตอร์ไม่ต้องถอยให้ชมพ่อ <laughs> โอ้ยน่ารักขนาดนั้น
Megastor.
แก้วไอ้ดังก้องแก้งก้องแก้งแก้วอะไรคะ โอ้โห ดอกยีนนี่ <laughs> แก้วความกรอบของแอปเปิลอบนะคะ เพราะว่าหอมไปไหนก็เอาไปทานด้วยเพราะว่าเมารถนะจ๊ะ เป็นโรคที่เชยมาก แม่บอกว่า พานั่งรถครั้งแรกแล้วเมารถ จากนั้นตลอดชีวิตคือเมา แอปเปิลปะ Vill du ha?
Nej, tack.
<laughs> กรอบมากกรอบมาก จ้ะตอนนี้คุณแลมโบ้พาลัดเลาะไหลทางมาด้านที่เราเก็บเห็ดนะคะ ป่าเห็ดจ้ะกำลังจะเข้าสู่ป่าเห็ดเรามาดูให้แน่ใจว่าพอจะมีเห็ดขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ก็หลาย ๆ ท่านถามมานะคะ คนพร้อมรถพร้อมเห็ดยังไม่พร้อม แต่ FC นี่พร้อมมากเลย <laughs> คุณพี่ตุ๋ยธัญลักษณ์คชรัตน์นี่บอกพร้อมมากเลย รอรอนะผักกาดหอม โอ้โห นี่แหละ บรรยากาศของป่าเห็ดนะ ก็จะร่มเย็นแบบนี้นะคะจำได้ไหมมุมไหนบ้าง ก็เดี๋ยวจะไปแวะดูขอนเห็ดนางลมด้วยนะ เห็ดนางฟ้าหรือนางลม เห็ดนางลมเนาะ <laughs> เวลาผ่านมา1 ปีจำชื่อเห็ดแทบไม่ได้จ้ะแถวนี้ก็ดูไปด้วย ก็จะยังมาไม่มากหรอก ถ้าเข้ามานะก็ตุ่มเล็กๆอะไรเงี้ย แต่เรามา survey ดูก่อนไงคะเพื่อให้แน่ใจ
Det här vi brukar hitta blodsoppa.
อย่า คุณเลมโบจำได้ว่า Stanna höger lite แกจำได้ว่าปีทุกๆปีเราจะมาเก็บ blodsopp ก็คือเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ หรือเห็ดผึ้งเลือดนั่นแหละ เดี๋ยวลงไปดูก่อนเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ <laughs> บอกคุณเลมโบว่า คุณรอฉัน ฉันนากรี๊ดนะ <laughs> หยอกแก ถ้ามาเขาก็จะมาริมๆนี้นะคะ เรามาดูว่าเออเล็กๆน้อยๆพอจะมาไหม มันจะมีเห็ดผึ้งเลือดแหละ เข้ามาแล้วเขาจะมาเป็นแผงเลยค่ะ FC ก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเรามาดูหรือยังค่ะ ไม่เห็นเลยจ้ะ ไม่เห็นเลย แถวเนี้ยจะมาแบบว่าพรึบพรับ อันนี้ก็ยังดูแห้งอยู่นะคะ เขาก็มาไวไปไวแหละ เดี๋ยวจะหมั่นมาดูเรื่อยๆนะคะ นี่นะ แต่ด้านในไม่ค่อยมีนะ เขามาเขาก็จะมาอยู่แถวแถวริมนี่แหละ นี่ไง นี่ไงคะพญามาแล้วค่ะเนี่ยบอกแล้วว่า เนี่ยค่ะ แล้วก็จะนำเชื้อมาแล้วนี่คือเห็ด ผึ้งแม่มดนะคะที่นี่เขาเรียกว่าบลูดซบค่ะ เนี่ย กอใหญ่ขาใหญ่นะ ดอกแดงอย่างนี้เลยจ้ะ นี่บนเขานะคะบนเขาจ้ะ พ่อเขาพามา วน ได้ออกมาสูดกำลังสูดอากาศบริสุทธิ์ ด้วยนะคะ บรรยากาศลัดเลาะ เขาลัดเลาะป่าเห็ดเริ่มมาแล้ว บอกพ่อว่าขับช้าๆหน่อยอยากจะดู บอกขับเร็วไปเดี๋ยวตาลายด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ ลัดเลาะป่าเห็ดนี่แหละเดี๋ยวจะ แวะไปดูขอนเห็ดนางรมค่ะว่ามาหรือยังนะคะ เนี่ย stanna เนี่ยอันสกีจอดจ้ะจอดตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวมา เข้ามาอยู่ในบรรยากาศร่มรื่นของป่าไม้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือรอยหมูป่านะคะ หมูป่าเขามาดุดดุนหาเหยื่อหาอาหารเขาแหละ ถ้าหมูป่าเขา ดุดดุนตรงไหนเขาก็จะมาหากินหมากไม้นะ แบบนี้นะคะ จะคล้ายๆกับ ลูกก่อบ้านเรานะ หนามนี่ไม่ได้ตำมือนะหนามจะหนามนิ่มๆเองจ้ะ คล้ายๆกับเปลือกเกาลักเลย เดินลัดเลาะมาตรงนี้แหละ ขอนเห็ดนางรม ที่เราเคยเก็บ <laughs> จะเรียกว่าของเราไม่ได้ พอบอกว่าขอ เห็ดของเรา มีคนเคยถามว่าป่าของคุณเหรอ <laughs> อายเลยค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะ รอยหมูป่า พี่โบก็จอดนี่นะเป็นทางเลี่ยงค่ะ มาให้หายสงสัยนะจ๊ะคุณ FC ที่น่ารัก เนี่ยขอนใหม่ที่เขาล้มลงมานะนี่เป็นขอนที่เห็ดนางรมเกิดนะคะ เขาล้มลงมา ถ้าเจ้าของป่าเขาไม่ ตัดไปทำฟืน ทำเฟอร์นิเจอร์ซะก่อนเราก็จะได้ เจอเห็ด ขอนใหม่จ้ะ นี่นะ อย่าไปก็ดินนุ่มๆนะคะนี่ค่ะน้อง เขายังไม่มานะคะ มด ความมอสที่ เขาชุ่มนะ ต้องรอให้เขาชุ่มกว่านี้จ้ะ เราจะไปแกะไปดึงไม่ได้นะเพราะว่า เห็ดเขาจะขึ้นตรงที่ มีเปลือกและมีมอสเกาะนะคะ นี่แหละขอนเห็ดที่เราเก็บ ที่เคยเก็บนะคะ ไม่มานะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไป ดูตรงโคนเขานะ เป็นโคนขอนไม้แตกแล้วก็ มีมอสเขียวๆจ้ะ สูดโอโซนเข้าปอดลึกๆจ้ะ บรรยากาศกลิ่นอายของ ป่าเห็ด <laughs> นี่นะคะ จำได้ไหมคะขอนนี้นะ เห็ดมาไม่มาไม่รู้แต่ว่ามีย่ามมาด้วย <laughs> เอาละมาตรงนี้ละไม่มีแล้วนะเนาะ มีแต่พญาเห็ดนี่ ขึ้นมาใหม่ นี่ก็ดอกเล็กนะ หลายคนก็บอกมันเป็นยา หอมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะเห็ดยา รู้แต่เห็ดที่เคยเก็บเคยแกงอะ จ้ะนี่นะคะทุกคนบลูเบอร์รี่ป่านะเขาจะเป็นเม็ดเขียวๆอย่างนี้มันไม่ได้ดกนะเพราะว่ามันไม่ใช่ทำเลของเขาจ้ะ ให้คุณแลมโบ้รออยู่ที่ตีนเขานะหอมก็เดินขึ้นเขานิดนึงนะ เพราะอยากจะดูให้แน่ชัดว่า เห็ดมาหรือยังจ้ะ จะได้ไม่เสียเวลา มาเองค่ะ พ่อพาแวะอยู่ สะพายอุปกรณ์ <laughs> การถ่ายทำคลิปมาด้วย มาดูแถวนี้แหละ ถ้ามีก็คือมี ถ้ายังไม่มีก็ยังไม่มาจ้ะ สำหรับเห็ด เหลืองนะ จ้าบรรยากาศป่าเห็ดนะคะบนภูเขาจ้ะลมพัดเย็นสบาย พี่น้องจ้ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ไปพร้อมๆกันหาเห็ดไปด้วยนะคะ ก็แค่มาดูมาลุ้นนะคะจริงๆแล้วเดือนมิถุนาเนี่ยเราไม่เคยเก็บเห็ดอยู่แล้วจ้ะ ก็อากาศมันเปลี่ยนแปลงปวนแปรมันอาจจะขึ้นมาเพราะว่า หลายๆท่านก็เริ่มเก็บกันแล้วจ้ะ แต่ว่าแต่ละที่แต่ละประเทศ ก็ไม่เหมือนกันนะคะแม้แต่ประเทศเดียวกันก็ไม่เหมือนกันก็มีจ้ะ โหเหยียบไปแบบว่า หลวมแบบว่า นี่นะคะ นี่เริ่มชื้นแล้วค่ะ ใบไม้ที่ทับถมกันนะ ชื้นก็จะเพาะเห็ดขึ้นมานะ ธรรมชาติพอเปิดใบไม้ขึ้นหอมกลิ่น หอมกลิ่นเลยค่ะ หอมไม่ได้ใช้ถุงมือก็เลยไม่ได้ควักให้เห็นเยอะนะ เนี่ยแถวนี้แหละ ที่จุดนี้ที่เล่าให้ FC ฟังเรื่อยๆนะคะว่ามาตรงนี้ทีไรฝนตกทุกทีจ้ะ เพราะว่าความชุ่มชื้นนี่แหละ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดูนิดหนึ่งนี่ค่ะ ก็คือใบไม้ที่เขาร่วงหล่นลงทับถมซับซ้อนกันน่ะ มันทำให้เกิดเชื้อรา แล้วก็เกิดเห็ดขึ้นมา เพราะว่าเห็ดเขาก็เกิดจากเชื้อรานั่นแหละ เป็นเชื้อราที่กินได้นะคะ ไม่มีไม่มานะคะ แล้วก็จะไม่เขี่ยเขาค่ะ ตรงที่เห็ดเข้ามานะ เขาก็จะเห็นแบบตุ่มเหลืองๆ ตุ่มเหลืองๆ คือดอกเหลืองๆนะ ไม่ใช่ตุ่มน้ำเหลือง <laughs> ไม่มีจ้ะ พี่โบก็จอดรถอยู่ตรงมุมหักเลี้ยวนี่แหละ มาเจอพ่อบ้านแล้วค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นดงอะไรนะวาลาบิอะไรนะ <laughs> ไอผักกูดสามง่ามอะไรนะคะ เยอะนะคะนี่เป็นดงยอดอ่อนๆด้วยค่ะ หอมไม่เคยกินนะ ไม่เคยกินก็ไม่เก็บจ้ะ ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติไป ต้นแบบว่าอวบมาก ดูต้นอวบเนี่ย หักตั้งโพละโพละเลยล่ะเนี่ย แบบเนี้ยอู้อ้วนมากเลยนะ เป็นดง ในช่วงที่เราเก็บเห็ดเขาจะสวยเป็นใบให้เราได้ ตั้งกล้องตรงนี้แหละ นี่พี่โบอยู่นี่นะคะ เราขึ้นเขาละแวกหมู่บ้านกันทีนี้ บรรยากาศป่าสารพัดเห็ด ที่เราพา FC ลันลาในทุกๆปีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มองดูไปด้วยนะคะ มอสรู้สึกฟูๆแล้วนะคะ มด mycket mjuk älskling. อีกไม่นานละค่ะ อีกไม่นานน่าจะใกล้มาแล้ว แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ มันจะต้องมีเห็ดผึ้งแม่มดมาก่อน Kan hitta vid väg, älskling. บอกว่าช่วยดูที่ริมทางด้วยนะ ไม่งั้นคือเขาจะมาเต็มนะ เห็ดเหลืองนะ พยายามดูแล้วนะคะ ก็คือมา survey นะ ไอ้เก็บนะ มันยังไม่เก็บ มันไม่ใช่ฤดูเก็บจ้ะ FC ก็ใจเย็นๆนะคะ
Kanske smartast.
<laughs> ปล่อยให้เราใจร้อนสองคนก็พอแล้วค่ะ ล้อเล่นล้อเล่น นี่ตรงนี้จะ โอ้โห แบบว่าเห็ดจะมาเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย โคกดอนอีโดยนี่ค่ะ ไม่มีไม่มานะคะ ตรงนี้ก็คือจุดที่เราจอดกระปุกลุกนะ ปีนี้อาจจะง่ายขึ้น อาจจะมีน้องส้มทองหรือส้มจี๊ดของเราพาเก็บเห็ดจ้า Vad säger du? <laughs> Teckensopp จ้าพี่น้อง คุณแลมโบถามว่าเจออะไรร้องดังจัง <laughs> ร้องอยู่คนเดียวไม่ได้เปิดคลิปนะคะ นี่บักหำน้อยมาแล้วค่ะ อันนี้คือเห็ดผึ้งขาลาย หมวกส้มนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า teckensopp นะคะ มาแล้วมาแล้วแต่ตรงนี้เขาก็จะขึ้นอยู่กับหินกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แน่นเลยนะคะ หอมก็จะไม่เอาเขานะ เพราะว่าเขามีดอกเดียวจ้ะ ปล่อยให้เขาอยู่นี่แหละ ตรงนี้ก็เขามาแล้วก็จะเยอะนะคะ บางครั้งเขาก็เรียกเบียกซบนะคะ อยู่ใต้ต้นเบียกอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห นี่จ้ะ ความชุ่มชื้นเริ่มมาจ้ะ แม่มดเจ้าป่ามาแล้ว นี่นะคะเนี่ยแม่มดเห็ดผึ้งแม่มดนะคะนี่จะพาลูกหลานมาเต็มแหละทีนี้จ้ะเนี่ยมาแล้วมาแล้ว อยู่ริมทางนะคะ นางพญา แม่มด เจ้าป่าเจ้าป่า ออกกำลังกายชุดเข้าเมืองเข้าป่า ชุดเดียวกันก็ข้าพเจ้านี่แหละ แต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะจ้ะ ตรงนี้ <sighs> เป็นป่าบลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่ ต้นบลูเบอร์รี่เต็มเลยค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์หรอกบลูเบอร์รี่ เพราะว่ามันลูกมันเขียวนะคะนี่เป็นเม็ดเล็กๆอยู่เลยค่ะ มาแล้วโบกมือกวักมือให้พ่อมาแล้ว ซิ่งขาไม่ดีนะแต่ใจสู้ อ้าวคลิปนี้ก็อัปเดตให้ชมแล้วนะจ๊ะสำหรับการดูเห็ดของเราค่ะมีอะไร <laughs> ซ่า ซ่าเหรอ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ตามคุณลัมโบ้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ